โอ้ทำอะไรนะ
แบะลื่นนะ
เออเหี้ยวันนั้นเดินเข้าไปทางเขาเกาะขาก็เรียกป้อป้อป้อบอกพ่อนอนอยู่ข้างนอกไอ้สัตว์
เอ้ย เอ้ย
<laughs> อ๋อจริงเอาจริงเอาจริงตั้งใจ
เออไปเรื่อยนะไอ้สัตว์
โอ้ดูดูเน็ตมันเดี๋ยว
ทำไมมันหลุดแล้วเข้าไวอย่างวะ
นี่เหี้ยหม่ำมะเนี่ย ไอ้หม่ำมะเนี่ย
เฮ้ย
หม่ำหางวะเนี่ย
เอ้ยมันค้างกันอะตรงนั้นอะ
คอมช้าสายหางอะไรเหี้ยหม่ำ
ว่าคอมมันเน่าอะน่ะ เอามาแล้ว
หม่ำเร็วแล้วใช้เซเว่นแล้วนะ
เหี้ยเร็วกว่าหน่อยเร็วกว่าเดิมหน่อยนึงไอ้เหี้ย
ใช้เซเว่นแล้วนะ
เซเว่นเร็ววะ
อันนี้ Windows หนึ่งอะกูว่าใช้อยู่นะ <laughs> ยังไม่เกิดเลยมันจะบุกไปน่ะ มันยังไม่เกิดเลยนะ
เออ
ระเบิดเช็คบนระเบิดเช็คบนสองลูก
ทางนี้ตัวหนึ่งทางนี้ตัวหนึ่ง
เออ
กูถอยละ
บนห้องบนห้องบนห้อง
ไอ้นี่มึงยืนเนี่ยดีมากเลย
นะนี่เหรอ
วะตรงไหนวะกูเห็นมันยืน
เปิดเช็คบนอยู่เปิดเช็คบนอยู่เปิดเช็คบนอยู่ ล็อก
เออเนี่ย
โดนตรง
กลางล็อกกลางแล้วล็อกสอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี้ยิงจะโดนตรงนี้ยิงไงเดี๋ยวนี้
แล้วล็อกสองแล้วล็อกสองแล้ว
ไม่โดนมึงยืนตำแหน่งที่มันไม่โดนดิ
โอเคได้ได้
เห็นมันเดินไอ้ทะเลยืนอะ
แฟดบนแฟดบนกูขาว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 
เข้าแล้วเข้าสาม
แฟดแล้วแฟดแล้ว
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ไม่มีใครช่วยกูเลยอะ วิ่งออกมาไม่มีใครไม่มีใครรอรอรับกูเลยวะ
จ่อย
เฮ้ยสไนด์สอง
ป่วยเดินไม่ระวังสัตว์
เยอะ มันจะปาระเบิดไอ้สัตว์
ก็สองซากตัวหนึ่งตาย
ได้อยู่
มันแฟดมามันแฟดมา
ไม่เข้า
โอ้ยเย็ดมา
ปั๊มไป แก้เลยไทยแก้เลย
แก้เลยแม่
แกเลยมีตรงนี้ตัวหนึ่ง
เอาเดี๋ยวมอสเอามันเลยมอส ยิงกูเหรอวะ
เออ
ไม่มันยิงเอ็มออส
ปากกูมันปีนยังไงวะตรงเนี้ย
ไอ้ แบ้มึงหน้าปีนโดดธรรมดา
อ๋อนี่เหรอ
ตรงๆเออ
ได้แล้ว เหี้ยท้ายเดินอีกสัตว์
ติดเหลี่ยม
บนแฟด
เข้า
เข้ายังแฟ
ยัง
ยัง
ดมาเยอะ
ไปไปเลย
โดนแฟด
ตอนไหนรอสักสองกู
ทางนี้มีนะแม่มีตัวหนึ่ง
เออ
เขายังเขายัง ขาว
แฟดมาแล้วแฟดมาแล้ว
ลงในห้อง
ครับ
เข้าแล้ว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  ตอนตอนรูเต็งรูเต็งรูเต็ง
ทางนี้ตัวหนึ่งทางกูตัวหนึ่งทางกูตัวหนึ่ง
เอาให้ได้แบ๊เอาให้ได้
เออ
กูเคลียร์บอลแล้วนะ ยิงกูแล้วอะ ล็อกกลางยิงกู
เว้ย
แต่เราสองให้แม่
ยิงซากยิงแบ้ซากเลยอะ
เจ็บเจ็บ
หลังอะ
ไปปะไอ้เหี้ย
เอาดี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 
ข้างหน้าให้กูเข้าไปช่วยไหม
เดี๋ยวกูไปฆ่าตัวเฮี้ยนั่นก่อนไอ้ท้าย
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่บนอยู่ไม่ได้เลยนะบนแฟดบนแฟดแบบเยอะมากแล้วค่อยเข้าอะ
มันไม่ได้รีบเข้าอ่ะเดี๋ยวกูยืนให้ก่อนมันแสดมากูค่อยถอย
กูจะตุ๋ยนะกูจะตุ๋ยนะ
ออกสาม
แฟดสองลูกแฟด
แฟ
แบ้
สองลูกแฟด
ดแฟด
ทางกูมีตัวหนึ่งแบ้
แฟดสองลูก
โดนแฟด
โอ้โหเจ็บแล้วนะไอ้โมจิอะ
ระเบิดไอ้เหี้ยอยู่บนไม่ได้เลยอะ
หมดหมดหมดตุ๋ยตัวเดียวเว้ยไอ้ที่นี่ตุ๋ยตัวเดียว
หมดแล้วใช้
ลองเข้า
เออเรามันเข้าก่อนกูถึงจะโยกใจเย็นดิ
ไม่ทันนะเว้ยเหลือสามคน
เผื่อมันกลับไปเอากู อ้าวตายแล้วเหรอวะ
ตัดมา
เออ
โดนแฟด
ตายได้เฮ้ยล็อกสองล็อกสองเข้าแล้ว
โอ้ยเอ้ย
ทีมมันเข้ากันดีว่ะ
โอ้สไนล็อกสอง
ช่วยชนะรักสองยืนง่ายชิบหายเลย
เออดิ
ออก
โอ้ย
ออกไปชาร์จบ้างไหม
ไม่ได้ตอนเช้าไปสไนอยู่ล็อกสองมึงรอแฟดเข้าไปตอนวางก็ได้ เรารวบใจเย็น
ถ้ามึงเจอไอ้เหี้ยมูจิมิวจิมึงเรียกเลยนะนี่นี่นั่นตุ๋ย
เจ้ทางกูแบ้โมงโมงกูเนี่ยโมงกูเนี่ยมูจิมึง
ล็อกสองแล้วล็อกสองแล้วล็อกสองแล้ว
ล็อกสองล็อกสอง ปลาตรงตัวหรือวะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
แฟด
ภาคหนึ่ง
ล็อกสองอยู่ตัวหนึ่งล็อกสอง
ปล่อยปล่อยปล่อยดิสไนด์ตรงนั้นนะปล่อย
ขาวขาวขาว
ไปหลัง
เฮ้ยหลังอีกแล้วแก้แล้ว
หลังได้แล้วหลังได้แล้ว
ได้
ชาร์จข้างหน้าชาร์จข้างหน้า
แฟดไปไปไกลสองลูกไปไกลสองลูกเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ซากซากหลังคอนซากรูเต็งรูเต็งเต้ย
ตาย
ระวังหลังนะ
ผมจะมาตาย
เออแก้เอา
อุ้ยทนายเออ
กองสนายกองสนายตาย
สวย
เฮ้ยดูมีหลังตลอดเลยเว้ย
เออก็กูถึงบอกไงถ้าเกิดเจอไอ้มิวจิมึงแจ้งเลยกูจะทิ้งหลังเลยที่นี่เล่นตุ๋ย
ก็กูบอกอยู่โมงไหมเหรอ
เออรู้แล้ว
เออ
หลังพังเลยสัตว์
ทางกู มูจิมึงอ่ะแบ้
บนช้าบนช้า
เออ มันไม่เคยยิงนี่หว่าว่ามันโยกแล้วมั้ง
ไปบนสองลูก
มาแล้วเราสอง
จะเข้าแล้วมั้งอ่ะ แฟดบนอีกแล้วแฟดบนอีกแล้วกูถอยนะ
โดนแฟด ล็อกสอง
ล็อกกลางยิงกูฟรีสไนอ่ะเออ
เราสองสไน
ตายแล้วสไนตายแล้ว
โดนแฟด
ใช่ป่ะโอ๊ต
ไหนตายแล้ว
เออทนายตายทนายเจ็ดร้อยยี่สิบปีเลยนะ
เอายังล่ะ
ยังไม่เข้าออกเลยไม่เห็นวะ
เข้าแล้วดันมาแล้วดันมาแล้ว
เฮ้ยตุ๋ยไอ้เหี้ยหลังตุ๋ยแบ้โมจิดังกู
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปออกหน้า
ซากซากซากข้างหน้าซากตัวหนึ่งซ้ายซ้ายซาก
แฟนล็อกสองแฟนล็อกสองแฟนล็อกสอง
สวยล็อกรูเต็งรูเต็งตัวหนึ่งสวยรูเต็ง
ดูเต็งเจ็บดูเต็งซากแล้วเนี่ย
เจ็บเจ็บเต้ยเจ็บแล้ว
ตาย
สวย ไอ้ที่นี่มันรอจนแบบ
มันเราจะมึงวิ่งมาเว้ย
เออ
มาฟังเสียงตีนมึงใกล้ๆแหละมึงที่พอจังหวะเพื่อนมันวางบนปั๊บมึงวิ่งไปเช็คมันก่อนเลยอ่ะเข้าใจปะ
ตอนนี้มันเดินมาเมื่อกี้ยิงหลังสั้นเลย
เออ
มันนึกไม่มีมึงแล้วไงกูยิงอยู่เมื่อกี้ชุดหนึ่งอะ
ปล่อยมันฟรีดิไม่ต้องไปเล่นกับมันปล่อยมันฟรีเลยเราช่วยบนก่อน พอจังหวะเพื่อนบนบนเข้าปั๊บปาระเบิดทิ้งขวาแล้วมันก็วิ่งไปเก็บเก็บมันก่อนเลยแบ๊
เหมือนเดิมเลยโมจิแบ้เหมือนเดิมเลย
เออ เออปล่อยแม่ง
เออบนแจ้งเข้าบอกเดี๋ยวกูวิ่งไปเลย
คนแฟด
ยังยังยัง ตอนไหนเอากูตลอดเลยว่ะแล้วกูเสียเปรียบอ่ะ
เปิดอด
แฟดบนหน่อยแฟดบนหน่อยแฟดบนหน่อย
มันฟาร์ม
ไปแล้วสองเมตร
โอ้ล็อกสองล็อกสองเยอะ ล็อกสองเยอะล็อกสองเยอะ
กูขาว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 
เอาแล้วล่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วยังไม่เข้าเหรอเข้ามาแล้ว
ยังยัง ซากดูเต็งซาก
หูยิงโคตรเยอะเลยอ่ะ
ล็อกสองเข้ามาแล้ว
แฟดแฟดอีก
ที่วางที่วาง เรียบร้อย
สวยโหเข้าไปเก็บสามมาเต้ยเฮีย
ดีแล้ว น้องหมายมอสบอกซากกูซากที่ไหนพี่ยิงตั้งเยอะมอสเมื่อกี้รู้
ตอนในล็อกสองตลอดเลย
กูยืน
ผมยิงควัน
เต็งอ่ะ
ไม่ได้นะเว้ยล็อกสองมันจะเอากูตลอดอ่ะคือไม่ควันปิดด้วยจะเอาสไนป์กูมาส่องกูส่องได้แค่ตัดก็ยากแล้วอ่ะ
เต็มเลย
ต้องยิงมุมแคบจริงๆอ่ะ ดูได้ไม่ทั่ว
แบ้ไม่เห็นแบ้
อะไรมันมาท่อแน่เลยกูมันท่อแน่เลยมึงรอก่อน
เออเออ
รักไก่แล้ว
เออมอสมอสมอสเตยรักไก่มอส
ช่วยแล้ว
มันแปดเอากู
โดนแฟด
แปดปัดข้ามมา
ล็อกสองตัวนึง
ตอนในกล่อง
โอ้แฟดใครวะเย็ดแม่เอ
สองส้อง
ย ซาแฟดไม่บอกกันเลยอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยไม่มีตุ๋ยไม่มีตุ๋ยไม่มีตุ๋ยแล้วอย่างเงี้ยไม่มีตุ๋ยแล้วเป็นจุดตายแล้ว
จะได้สองอยู่แล้วเมื่อกี้
รอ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 
กูดันไปฟรีเฉยเลย
ไม่โดนไม่โดนแฟดไม่โดนแฟด
ล็อกสองทนายล็อกอยู่ที่เดิมโอ๊ตกล่องไกลกล่องไกลแบ้หลังทางซ้าย
เออเออกล่องล็อกสองรอแป๊บนึงกูเห็นแล้ว
เนี่ยรูเนี้ยรูเนี้ย
โอ้โหรู้แล้วไอ้เหี้ยไปให้ทนายยิงทำไมกูรู้รู้นั้นน่ะไอ้เหี้ย
จะให้โอ๊ตนั่งยิงตอนแรกอ่ะ
อะไรเจ็บแล้ว
แต่ให้โอ๊ตล็อกสองเหรอ
เที่ยวแฟดนานจังวะ
ดูกูดูจอกูนี่
ไปกันเองไอ้เหี้ยให้มันวิ่งหนีไปไอ้สัตว์
กล่องกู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 
มา โอ้ยมีสองสองมีสองตัว
กูงงกับไอ้เหี้ย
นึกว่าตัวเดียว
ห้อง พ่อมึงห้อง
ยิงไปแล้วนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยแบ้สไนป์เล่นยาก
ปุ้ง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 พ่อมึงไงที่
แต่กันทำไมงงมันวิ่ง ไปห้องเลย แบบรวบไง แต่รู้สึกว่าหูฟังเนี่ยไม่ดีอ่ะ
เดินข้ามมาก่อนอะ ดียังไงอะ
ไม่ตึบว่ะ
ไอ้ตื้อพี่อะไรมึงจะฟังเสียงเบสเกมไง
ใช่อ่ะมันไม่ปัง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 ไม่เหมือนจี
ฟังเหี้ยอะไร
สามห้านะ
เอฟดีสัตว์ เอาไปไหนวะ
เจอวงเวียนอ่ะ
ไอ้ควาย
เอาไอ้เหี้ย
เหี้ยมันเข้าวนรอบนึงอะ
แล้ว กูรู้กูรู้แล้วมันเข้าไปวนแต่เมื่อกี้กูมันนึกว่ามันหายไปไหนที่มันนึกว่ามันวางไอ้เหี้ยนึกว่ามันเดินหายไปแล้วสัตว์ แต่หูกูดีไงจีสามห้า
จังหวะ
เราได้ยินเมื่อกี้
ไอ้ทนายกับทนาย
ตัวตัว
มันก็เออพามันวนพามันวน นี่นี่นี่พาวนพาวนขายไอ้เหี้ยมอสเหรอ
ปล่อยเล่นเองดิหลังปล่อยเล่นเองดิตายแล้วอะ
เออ
จะได้ดูได้ฝึกไปเองด้วย
เจ็ดแม่มอสพาเวียนเทียนไอ้สัตว์
นี่มันพระเหรอ
เออ
มีตัวหนึ่งเว้ยวิ่งเข้ามาชะ
ตอนมึง ตอนมึงพูดบอกอะไอ้มอสไม่ได้ยินเสียงตีนมาด้วยไงเข้าใจปะ
เดี๋ยวกูลองกูลองปาแฟดปาควันนะ
เฮ้ยดัน
ดันนะดันนะ
ได้กลับกลับกล่องมาแล้วกลับกล่องมาแล้ว
ด้านนะ
โอเคความปีกขวาให้ความปีกขวา
จะวิ่งมาที่กูยิงวิ่งกลับเลยสัตว์
ไอ้แบบปาควันโอ้ยเหี้ยโดนแฟด
มันแฟดมาแฟดมาแฟดมา
โดนแฟด
ดูจอกูนี่
ซ้ายตัวโอ๊ต
แฟดหลอกแฟดหลอกสองลูกแฟดหลอกสองลูกแฟดหลอกสองลูก เปิดเต็นลูกหนึ่ง
โอ้แฟดเหี้ยอะไรเต้ย
ไปมาแล้ว
หลังดันตาย
แฟดละแฟดละ
โอเคหลังตาย
เฮียซ้ายมือ
แฟดละแฟดละ
แฟดมาแฟดมาแฟดมา
เข้าไปข้างในซ้ายมือ
เฮ้ยลูกโอ้โหเหี้ยหลังคอนกูขาว
วางอยู่หวัดดีดิหวัดดีดิหวัดดีดิหวัดดีหวัด
สองสอง
สวัสดีให้
ดีไว้แม่
ปากแฟดแล้วเข้าไปเอาซ้าย
สวัสดีให้
หวัดดีไว้หวัดดีไว้
มือได้นะ
หวัดดีไว้หวัดดีไว้
ทนายอยู่หวัดดีไม่ได้หวัดดีเฮียทนายอยู่ในห้อง หวัดดีก็หัวแตกดินั่นไง
นี่ไงใส่อยู่ในห้อง
ทนายเจ็บทนายเจ็บทนายเจ็บ
ล็อกในอะ
เห็นละ
ซากปิงไอ้เนี่ย เออ
ทนายซาก
ตายแล้ว
แม่รอกูยิงแม่รอกูยิงแม่รอกูยิงรอกูยิง
เป็นสองเหล่าไอ้สัตว์
กูยืนเปิดกูยืนเปิดมุมนิดเดียวอะ
เฮ้ย
เนี่ยรอกูยิงไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ทนายเดินมาถึงปั้งเลยเว้ย
รอกูยิง
มึงก็
ก็มันเล็ง
มันต้อง
รอดิ
รอไงไอ้สัตว์
เล็งตรงนั้นอยู่แล้ว
สัตว์ควายมาเดมาเด
เออ
วายไอโปเฮีย
อัดคลิปอยู่นะ
มันเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันแฟดไปอ่ะ
อัดคลิปอยู่นะแม่
โปเฮียเธอไอควาย
มันมึงแฟดไปปุ๊บว่ามันอยู่ในห้อง
มันโปรกูไม่วางวินนั้นหรอก
ทนายอ่ะ
เออมึงก็คิดว่าโง่แม่ด่าเขาโปรไอ้สัตว์
มันโปโปเฮีย
โปรอีกแล้วเหรอวะ
เออโปรทุกทีมไอ้แม่เจอทุกทีม
โป
เจอโปรสามเอ้ยเหี้ย
ด่าโปร
มีหลังตลอดอยู่
เจอโปรสามวินแล้วนะ
สองวินแล้ว
ไปพาพาบนบนช้าก่อนบนช้าพาโอ๊ตไปสองขวาพาโอ๊ตสองขวาไอ้โอ๊ตตายเฮีย
ดันดัน ไง
เจ็บตัว เจ็บแล้ว
มึงตายได้ไงโอ๊ต
รวมทำมา
อยู่
เดินเข้าไปกู
รวมทำมา
ไปขวาคนเดียว
เดินเข้าไป กูเดินเข้าไปเลยเมื่อกี้ไม่เห็น
เคเคเค
ลองดันนะ
รวมทำรวมทำ
บนมีตัวหนึ่งบนมีตัวหนึ่ง
แฟดให้แฟดให้
แฟดหลอกแฟดหลอกให้แฟดหลอกให้แฟดหลอกให้
แปดมา
แฟดจริงว่ะ จริงป่ะ เฮ้ยมันดำมาแล้วดำมาแล้วดำมาแล้ว
ล็อกสอง
กูบอกแล้วมันดันมาสัตว์
ขาว
แปด
ขาวแป๊บนึงกูแฟดให้
ซ้ายซ้ายในตัวหนึ่ง
ล็อกสอง ตาย
ซ้ายใน
แฟดแล้วท้ายแฟดแล้ว
ไอโปเหลือโปเหลือ
ตอนไหน
เชื่อมเชื่อม
โป ไปหวัดดีดิกูวาง หวัดดีสองคนนะ
ทีสองเลย
เออหวัดดีสองนี่หวัดดีไปหนึ่งละ
ในห้อง
ในห้องห้อง
หวัดดีดิ
ดีเต็มเพี้ยอะไรวะ
ดีโดดไม่ต้องโดดบ้างก็ได้เว้ย
เหมือนเดิมท้ายมึงอยู่หน้ากูอยู่นี่
บางทีโดดมันก็รู้ดิ
ไอ้ท้ายยิงเก็บหัว เออ
มาละ
มาแล้ว
นั่นแหละเก็บหัวทั้งตัวเลยนะ
แหวนหลับครับ
มันไม่เห็นเลยอย่างนั้นดื้ออย่างนั้นไม่เห็นเลย
แม่งแกล้งโง่
อย่าลืมอย่าลืมเว้ยทีหลังเปิดตัวเปิดทั้งหัวเลยเมื่อกี้เต็มหัวเลยแบบเต็มใบอ่ะ
กลางมาแล้ว
ไปพาโอ๊ตไปเดินสองหลังก่อนบนช้านะบนรอนะ
เออเออ
ฝั่งแค่ป่วนแป๊บเดียวหลอกเฉยไม่ต้องไปก็ได้โอ๊ต
ขวามือ
ป่วนให้รู้ว่ามี
มันจะมีดันมาตลอดอะไอ้
เออเก็บมาดิ
มาแล้วดาวสองดาวสองเฮ้ย
ประตูกองกอง
กองกองกองตัวหนึ่ง
ดาวสองสองตัว
เออเออเออ
เอาระเบิดหน่อยซ้ายมือ
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว ตาย
โอ้สไนไกล
ข้างในไกลโอ๊ต
เจ็บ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 แล้วละเอ๊ะ
สวยแพ้ตาย
เจ็บอยู่ไหนวะแม่
ไอ้อยู่ตรงกูหน้ากูเนี่ย
กูกลับกูกลับกูกลับโอ๊ตกูกลับ
ไปหลังคอน
เอ้าเฮ้ย
บนรอก่อนกูไปช่วยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันล็อกสองแล้ว
ตัวเอเจ็บตัวเอเจ็บ
ล็อกสองเอาไทย
ล็อกสอง
แบ้แบ้
หลังคอน
โอเคเดี๋ยวแฟดรูปให้ท้ายเดี๋ยวแฟด
ถอยไปแล้วตัวพีถอยไปแล้วตัวพีถอยไปแล้ว
กูแฟดรูปสองลูกกูเอาซ้ายมึงเอาขวา
เออล็อกสองเหรอ
รอเออล็อกสอง
ล็อก
แต่ยิง
โอเค
สอง
เฮียโอ๊ตอยู่เจ็บแล้วทางขวา
เฮ้ย
มันแฟดมันแฟด
ไอ้เยี่ยมเดินมายิงกูเลย
มันขาวนะที่วางที่วางที่วางตายเฮ้ยมาแล้วบนมาบนมาบนมา
แฟดมาแฟดมา
ตัวเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่เจ็บแล้วนี่ ยิงแล้ว
ใจเย็นใจเย็นกิน
แฝดให้เต้ยเต้ยแฝดให้สอง
ใช่ป่าวะ
โอ
เฮ้ยไม่ต้อง
เมตรเต้ย
เคโอเค
แฟดแล้วสามตัวนี้ ต้องเดินกูเดิน
ซากสองนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ตามกูเนี่ยเดินตามกูเนี่ย
ซากสอง
ยิงไอตัวเอ็นเนี่ยถ้าพูดผิด
ไปเดินขวา รอก่อนบนรอก่อนไอ้แว่เซฟก่อน เราตีพร้อมกันห้าคนได้เปรียบกว่าเว้ย เก็บเบิร์ดไปด้วยอ่ะเออตีทีเดียว
เดิม
ตาล็อกสองอะล็อกสองล็อกสอง
แฟดสองลูก
ซ้ายซ้ายขวาอย่างละตัว
ใกล้ใกล้กล่องใกล้เลย
แฟดผมต้องแฟด
ตามมาเยอะว่ะทางเราอะทางเราทางกูสามทางกูสาม
ตาย ไปเลยไปบนเลยไปบนเลยไปบนเลย
สามตัวสามตัว
ใครมีแฟดมอสแฟดปะมอสแฟดล็อกกลาง
มี
สองยังอะ
สองลูกล็อกสองสองลูกแม่เอามอสแฟดนะเดี๋ยวท้ายลงไปเอา
เอ้ยตกสอง
มีกูบอกแล้วดันมา
ว่าแล้วล็อกสอง
โอ้มอสเอ้ยก็ไม่คิดวะ
เฮียรีบเดินทำไมอะ กูสั่ง
คือมัน
ว่าแล้วล็อกสอง
ดัน
ไม่ได้ยินว่าดัน
ดันมาออกกลางไม่ได้เว้ย โอ้เสียดายมากเลยถ้าบอกให้แฟดล็อกสองทำไมเรา ถ้ามันไม่ดันมา
อุ้ยโอ้โห
อืมเสียดายมากวินเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเหลือหนึ่ง
ไม่ยิงไม่ยิงพวดเลยอะสไลด์ยิงเลยอะ ลงไปมงแล้ว
กูดูกูดูดูให้ดูหน้ากูให้
ได้เจอ
มาไอ้ดูในห้องไว้ท้าย
เอ้ยล็อกสองคอนสองตัวสไลด์หนึ่งก้นหนึ่ง
หลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังมาเกิดมาหลังเกิดมา ไปหามือไปตุ๋ย
เอางี้ถ้าเกิดมันดันทางนี้เยอะอะตีฝั่งนู้นแม่งเลยสัตว์
ไม่เว้ยดันมามันก็เสร็จเราถ้าเราไม่ตายฟรีอ่ะไอ้เหี้ยดันมาทีมเราดันไปเคย ถ้าเกิดมันตีช้ามาก็รวบได้อยู่ดีจริงป่ะ มึงคิดดิ ดันมาก็เท่านั้นอ่ะตีขวาทำเหี้ยอะไรตีให้มันเล่นยากเล่นตีซ้ายไปเลย แฟดรวบๆไปก็ได้แล้วออกทางห้องซ้ายอ่ะขึ้นห้องให้หมดเว้ยเราโยกกลับมารู้ป่ะ หยอกนั้นเว้ยเผื่อมีคนมาเนียน ประสบการณ์เยอะหน่อยเหี้ยแข่งมาตั้งนานแล้ว
ไอ้แบ้เราไปเลยเนี่ยล็อกสองบ้างไหม
ไรสร้าง
เอาวะ มันดันมายิงแม่งเลยเอาวะมันไม่ได้ปาแฟดมานะ
อะ เฮีย นี่ไม่ป่าเฮียป่าเลยลืมลืมเลย
เออเสียเอ้ยแฟดมาแฟดมามอสแฟดมามอสแฟดมา
กล่องกล่องกล่องเหมือนเดิมอ่ะ
กล่องใช่ป่ะกล่องใช่ไหม
กล่องไกล
กล่องไกลนะโอเคแฟดสองลูกกันนะกอเวงกอเวงกอเวง
ขวาขวา
วันละ
กูทำให้กูทำสไนให้
มันขาวมันขาวมันขาว เจ็บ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 โอ้ยเฮียเออแม่งมัน
มันไม่ตาย
ตัวนั้นมันยิงกูอ่ะไอสัตว์
ตัวนั้นก็ซ่าก็
แต่ล็อกสองแล้วล็อกสองแล้ว
ยิงไปแล้วนี่หว่า
กล่องท้ายกล่อง เจ็บเจ็บสองเลยกล่องเจ็บอีกท้ายเจ็บเออ
ทีหลังกูบอกให้มอสไปเอาดีกว่า
กูว่าถ้าไม่ได้ก็มาทางซ้ายเถอะเราไปควันเสร็จก็วิ่งกลับมาซ้ายมึงเลยเถอะ ถ้ามันไปยากอะแค่วินเดียวปิดแล้วเนี่ย
แบบไปสองลูกมันยิงกูจากไหนวะเมื่อกี้ถามไปดิ
มันอยู่ไกลๆตัวหนึ่ง
ท้ายไปเนี่ยล็อกสองแล้วมึงอะ
เออ
เออกูล็อกเอาให้
เออซ้ายขวาแค่หลอกเฉยไม่ไปไม่ไปรอบนี้ไม่ไป
เปิดเปิด
สวย
เดินเดินอย่างนี้ตลอด
กลับตีกลับตีกลับตี
เออน่ะทีนั่งนั่งนั่นแหละนั่งนี่นั่งหลังหลังโก้ดินี่
กลับตีบน ขึ้นห้องขึ้นห้อง
นี่แหละกูนั่งนี่แหละนี่เนียนสุด
ล็อกสองยังล็อกสองยังปล่อย
ล็อกสองแล้วล็อกสองแล้วไทย
โอ
ล็อก
เออ
เคโอเค
สองแล้วเฮ้ย
ปล่อยกูปล่อยกูทางเนี้ย
กูแฟดห้ากูไปสองลูกกูไปแฟดสองลูก
นี่ไอสัตว์กูเข้าไปละล็อกสองอีกตัวแบ๊
เออ
แม่ช่วยท้ายเร็ว
ล็อกสองตัวเหรอ
กอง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 
แฟดบนให้สองลูกแฟดบนให้สองลูกแฟดบนมันแฟด
ซากเออ
กูแฟดทางในกูแฟดกูแฟดเข้าไปกูแฟดข้างใน
มาแฟดมา
ขาว
โอเคขาวรอก่อนขาวรอไว้ก่อน
ขาว
แต่เชื่อมไหมสองเม็ด
ขาวขาว
ดูให้อยู่ท้าย
แต่เชื่อมสองเม็ด
เนี่ยอยู่ห้าคนจะแพ้ก็
เอ้ยเชื่อมตัวหนึ่ง
อ้าวไอสัตว์นั่งถลายมา
ในห้องในห้อง
ตอนในที่เดิมเลยในห้อง
เราเราเรา
อะไรมันดักตัวดันไอ้เหี้ยมันอยู่ในห้อง
เออมันได้แค่นั้นแหละทำอะไรไม่ได้ปวดไม่ได้ไงเพื่อนกลมันเข้ามาฟรีไม่เห็นเหรอ
เหี้ยนั่งชิบหายแต่
กูบอกขวาเมื่อกี้เว้ยจังหวะเมื่อกี้
โดนแฟด
กูคิดว่ามอสจะยิงตัวไกลให้กูกูจะ
ผมยิงแล้วพี่โอ๊ตก็ยิงต่อ ยิงโดน